小小的人爱呀，爱到颜良变老，心随波荡漾，只要抱紧你，四季都为你颠倒。Baby，我说到就做到，别再逃跑。那些不能见面的日夜有够煎熬。小小的人快要快要只剩圈套，是你你都好，双手将我围绕。相爱就从某一天到永远，岁岁年年我在，也为我留了一扇门打开。
สวยมากทุกคนดูร้านเขาดิ
那年还不懂得爱的滋味，清澈的暗恋在心底。你一开口我就脸红，没胆量伸出双手，从未开始。
คืออันนี้น่าจะเป็นในห้างของเขานะคะทุกคน คือเราจะไปหาข้าวกิน มันเป็นร้านอะไรนะเถาเปาอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่ามันหมด ก็เลยไม่รู้เลยจะไปหากินที่ไหนก็เลยลองมาดูในห้างดูว่ามีอะไรให้กินบ้าง ซึ่งมีแต่เสื้อผ้า อาจจะมีชั้นบนไง นั่นไงฟู้ดใช่ปะ Foodie Social ใช่ปะวะ แต่ข้างบนน่ะน่าจะมีอาหารขายอยู่เดี๋ยวลองขึ้นไปดู ทุกคนก๋วยเตี๋ยวสีลมมาเปิดอยู่ที่นี่นะคะ ตรงนี้เราอยู่ประเทศอะไรเนี่ย <laughs> ก็คือมีป้ายภาษาไทยแปลว่าแม่เจ้าของร้านไทยก็คนไทยกินเยอะนะคะ ทุกคนอันนี้น่าจะเป็นสมุนไพรของเขาอ่ะ อันนี้คือตาภาพหรือเต่าปะ น่ากลัว ร้านนี้คือแต่งแบบน่ารักมาก เป็นร้านอาหารเกาหลีมั้ง หรือว่าจะลองกินร้านนี้ดี มีบะหมี่มันปูด้วย
เดี๋ยวเดินไปแล้วก็เดินกลับนะ
โอเค สรุปเรากินร้านนี้เราก็สั่งบะหมี่มันปู แล้วก็เซตเกี๊ยวนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ทั้งหมดเท่าไหร่ยะสองร้อยสิบเอ็ดหยวน อาหารของเรามาแล้วนะคะ เป็นเซตอะไรนะ เส้นหมี่มันปู สั่งมาคนละจานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีเซตเกี๊ยวอีกเซตหนึ่งอ่ะ ลองชิมเส้นดูอย่างเดียวเป็นไงบ้าง
อร่อย
อืม แล้วลองใส่มันปู
อืมยอด
โคตรอร่อยเลยเหรอ อร่อยมากเลยเหรอ โอ้ มาแล้ว ซีเซีย นี่นะคะ เป็นเซตนะคะ มีซุปหมู เกี๊ยวหมู แล้วก็ไก่ปะหรือหมูทอดไม่รู้ไหนเธอลองชิมให้หน่อยสิ อืม เกี๊ยวนะคะ ตอนแรกอยากกินเกี๊ยวกุ้ง แต่ในเซ็ตโอ้ฮ่าร้อนไหมร้อนไหม แต่ในเซ็ตมันเป็นเกี๊ยวหมู
อืม
อร่อยปะ
อร่อย
โอเค ชิมหมู ชิมอันนี้ดิ หมูทอดดิ
โอ้ น้ำจิ้มอะไรได้บ้างอ่ะ
อร่อยไหม
กลาง
ชิมนี่ดิ ชิมซุปดิ
ๆเออก็ไปอร่อย
เอา รสชาติอร่อยยังไม่ทันออกเงี้ยเหรออ่ะชิมซุปดิ ชิมซุป ชิมซุป
อืม
อร่อยปะ
จืด
จืดๆ โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
ๆอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ร้าน Gentle Monster นะคะ นี่มีน้อง คือเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ แว่นเขาสวยมาก หืม เทเวอร์ detail น้องคือ เลิศ ขึ้นมาดูชั้นสองนะ ข้างบนก็แว่นเหมือนกัน สตูซี่ in เซี่ยงไฮ้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปวูคัง เอ้ย ไม่ใช่ ไปเดอะบันนะคะ เดี๋ยวจะไปด้วยรถไฟนะ ถ้าไปรถไฟก็ผ่านแค่สองสถานีปะ เอ้ย เดี๋ยวตอนนี้เดินไปหาสถานีรถไฟก่อนนะ ถึงแล้วสถานีรถไฟ อะไรก็ไม่รู้ เดอะบัน คืออาจจะแบบไม่ค่อยได้ถ่ายต่อเนื่องเพราะว่าแบตจะหมดตอนนี้ คือแบตใกล้หมดแล้ว แล้วเราต้องอยู่ที่นี่อีกนาน อาจจะแบบไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ เดี๋ยวถ้าอันไหนที่มันเป็นแบบไฮไลท์สวยๆเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดู แต่ว่าถ้าถ่ายไปเรื่อยอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะคะ
爱到颜两变老，心碎不当鸟，只要抱紧你，四季都为你颠倒。Baby，我说的
เขาบอกว่ารูปไข่กระทิงแล้วจะโชคดีนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปรูปเขาซะหน่อย ตอนนี้หกโมงห้าสิบห้ากำลังรอไฟหอไข่มุกเปิด แล้วก็คือคนแบบมารอเยอะมาก อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง
Baby，我说到就做到，别再逃跑。那些不能见面的日夜又够煎熬。想笑的人快要快要只剩圈套，是你你的好，双手将我围绕。相爱就从某一天到永远，岁岁年年我在，也为我留了一扇门打开。那年还不懂得爱的滋。
บทเรียนข้อที่หนึ่งในการเช่าจักรยานคือ
ศึกษาข้อมูลมาให้ดีก่อน
ก็คืออะจักรยานอะมันจะมีหลายสีใช่ป่ะมีสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็สีเขียวสำหรับนักท่องเที่ยวอะมันจะต้องเป็นสีเขียวเอ้ยเป็นสีฟ้าแบบนี้สีฟ้าแบบนี้นะนี่คือสีเขียวแล้วทีนี้มันจะต้องสแกนใช่ไหมแล้วมันจะมีกฎแบบว่ากฎจราจรใช่ป่ะ อ่ะพูดต่อ
ใช่
พูด
แล้วแม่งกูยังไม่ไปไหนเลย
พูดอธิบายเหตุการณ์สิ
เหตุการณ์ก็คือ ไม่รู้ว่ามันต้องไปคืนตรงไหน แล้วก็กลัวแบบเอาไปคืนผิดที่แล้วเสียเพิ่ม สุดท้ายกดคืน แม่งเสียฟรีไปสิบหยวน
อ่ะข้ามข้ามถนน เธอเดินไปเขาจะถ่าย ก็คืออ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังใหม่ คือเราอ่ะ กล้องอ่ะมันสแกนยืมจักรยานได้แต่เรายืมไม่ได้ใช่ไหมกล้องมันก็เลยรอเราใช่ปะก็ประมาณห้านาทีหกนาทีอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ มันก็เลยกดคืนเพราะว่าเราอ่ะยืมไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเขตที่เราจะปั่นไปมันออกนอกเขตเพราะว่าก่อนยืมมันจะมีกฎบอกใช่ปะก็เลยโอเคกดคืนพอกดคืนปุ๊บมันโดนค่าปรับห้าสิบบาททั้งๆที่ยังไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้ปลดล็อกยังไม่ได้ขยับจักรยานเลยก็เลยเสียค่าโง่ไปห้าสิบบาท ใช่ไหมคะ เหมือนเหมือนคนก่อนอาจจะแบบมาคืนจักรยานผิดที่อ่ะแบบมันออกนอกเขตอะไรเงี้ยแล้วไอ้ข้องมันก็เลยโดนเสียเงินไปเลยเงือออกเลยเหรอ <laughs> ถือว่าเป็นประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ ห้าสิบบาท เฉยๆเสียไปโดยที่ไม่ได้อะไรเลย บทเรียนข้อที่สอง เดินจนถุงเท้าขาด เดิน เดินจนถุงเท้าขาดกูจะบ้า มินิโซที่สาขายุหยวนการ์เด้นดูดิน่ารักมาก นี่ขนาดยังไม่ได้ไปมินิโซสาขาใหญ่นะ อันนี้เหมือนในไทยจะไม่มีปะ น่ารัก นี่เรากิน beef กับ squid มาล่า เอ๊ะร้อน Two minutes อีกสองนาที เหนียวอยู่นะเนื้อ
อืม
ก็เนื้อย่างใส่ผงมาล่า ใช่ไหม เออ
ร้อนเด็ก
น้ำเราหมดแล้วเหรอ น้ำเปล่าอ่ะ
อืม
อันนี้ปลาหมึก ไม่โฟกัสเลย ปลาหมึก อ่าชิมเนี้ย อร่อยไหม ชิมหน่อย เอาชิมหน่อย ไป เอาภาพกับหัวฟูมาก ทั้งวันเลยวันนี้ หัวเปียกเยอะ อันนี้เซเว่นบ้านเขาอะ ในยู่หยวน เป็นร้านแบบเล็กๆ เป็นร้านเปิด ส่วนมากมีแต่ของกินอ๋อเฮียของใช้ มีแบบนิดหน่อย เราได้ <laughs> ปากเปื้อน เออ ถ้าปากเขาเปื้อน ปากเขาเปื้อน โห ก็จะเอาโมเมนต์หวานๆให้หน่อย ให้เธอเช็ดให้แม่เขาเช็ดให้ได้อะ ได้โคคาโคล่ามาจากเซเว่นเมื่อกี้ อืม ตอนนี้เราอยู่ที่หนานจิงโรดนะคะ ไปะ เริ่ม จากตรงไหนเนาะ เขาเดินกันตรงไหนเธอระวังรถ เหมือนสยามเนาะ คล้ายๆสยามเนาะ
一打开，然后拿。
เข้าคืนได้ปะ
เขาทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูป
เขาทำคอนเทนต์หรือเปล่า
ใช่
ไม่เห็นใครถ่ายอะไรเขาเลย ไม่เห็นใครถ่ายอะไรเขาเลย ถูกที่ปะเนี่ย ทำไมไม่เห็นเหมือนในคลิป
ในคลิปเป็นยังไงก็ที่นี่เอง แล้วก็ดูอยู่
นี่นะคะเขามาเพื่อสิ่งนี้นะคะ รางวัลรางวัล ไปดิ จัดการ นี่นะคะ
พูดนะไม่เหรอ
ขูด
คืออะไร
เราจะรู้ได้ไงว่าได้หรือไม่ได้
哎呀
มันแค่ยี่สิบ หยวนหนึ่งมันจะได้ปะ
ไม่รู้
แล้วถ้าได้มันจะเป็นยังไง ฮะ ไหนดูหันหลังนี่หันหลัง มันดูยังไงอ่ะ
不是，我就害怕他不能太。
คือ มีคนช่วยลุ้น ตลกมากต้องได้แล้วนะมีคนช่วยลุ้นเยอะขนาดเนี้ย อันนี้ต้องเป็นเลขอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เรียงกันปะ
ขูด ขูดให้ดี
ห้า อ๋อ
ๆห้าสิบ
ห้าสิบ
คืออะไรเขาได้หรือเปล่า
ฮะ
ได้หรือไม่ได้
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ แปลภาษาให้เขาแปลภาษาให้เขาพูด สรุปเสียเงินเพิ่มห้าสิบ คืออะไรอ่ะ คือได้เหรอ
อ๋อ
คือได้เหรอ
ได้
จริงเหรอ เฮ้ย คนชวนเฮ้ย เฮ้ยเธอซื้อเท่าไหร่อ่ะยี่สิบใช่ปะ
ยี่สิบ
เยสมาของเขาบ้าง นี่เราได้มาอีกยี่สิบหยวนคืนและนี่ได้ห้าสิบหยวนผีพนันเข้าแล้วครับผีพนันเข้าแล้วครับจะเอาอีกจะเอาอีก ป๊อปมาร์ทนะคะหนานจิงโรด คนเยอะมาก น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ กี่บาท กี่หยวน ไหนวะหกสิบเก้าหยวน คือกี่บาทวะ แต่ว่าไม่ได้ชอบมอลลี่อ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นแบบว่า เล็กๆ ตัวน้อยๆ เย้ ถึงมินิโซแลนด์แล้ว ปิดยัง ปิดยัง สี่ทุ่มแล้ว ใครเข้าอยู่ไหม เฮ้ย เข้าได้ เข้าได้ น่ารัก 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 น่ารักมาก โอ้โอเริ่มจากตรงไหนดี น่ารักมากมินิโซ
买玩具就逛名创优品，周末遛娃好去处。
กระเป๋าคิตตี้ คิตตี้เยอะมากที่นี่ so cute อ่ะ น่ารักจัง ทำดีอยู่ไหม
เก้าหยวนไอ้เจ็ดสิบเก้าอันนี้
ก็หยวนถูกแล้ว น่ารักมาก น้องหมีกัน อ๋อ นี่มีกล่องพวกกล่องสุ่มด้วย นี่ น่ารัก เงียบเงียบ สติดน่ารักมาก เย่
เจ็ดสิบเก้า
เอ้ย ชื่อว่าอะไรนะตัวเมื่อกี้
又好看，捏一捏，玩一玩，超解压，还可以把它们挂在包包上带出街，每天都能解锁新时尚。
ไป
更多潮流玩法等你来发掘，
เท่เนาะ
ใช่
还是快来名创优品 get 我的同款。
หมีเนย หมีเนยดังไกลถึงเซี่ยงไฮ้ถึงจีนเลยนะคะ นี่ นี่โซ วิ่ง อ๋อ มีบลิงค์ด้วยเหรอ มีแบ็คพิงค์ด้วยว่ะ
买玩具就逛名创优品，周末遛娃
Blackpink in the area อ๋อมีเครื่องสำอาง พวงกุญแจน่ารัก เฮ้ยน่ารัก
之前逛名创优品，防晒降温不
หมีใส่ฝน ไม่ใช่หมีใส่ฝนสิ หมีใส่เสื้อกันฝน นั่นนะ ตัวนี้น่ารักอะขนมันปุกปุยมากเลย นี่น่ารักอะ นางกระตุย เบ ลอสโซ่ ลอสโซ่กันฝน น่ารัก มีที่คาดผมด้วย มีพูน่ารักมาก
สามสิบเก้า
ก็ได้อยู่นะจะซื้อเหรอ
เท่าไหร่
น่ารักจัง อุ๊เพิ่งเคยเห็นสติ๊กสีน้ำตาล น่ารักจัง กี่หยวน สามสิบเก้าจุดเก้า เท่าไหร่เธอ อาร์ เอ็ม บี สามสิบเก้าจุดเก้า
ร้อยแปดสิบบาท
เอาไหม ไม่เคยเห็นน่ะ เอาไปสะพายกระเป๋า ไม่เคยเห็นสีน้ำตาล น่ารักดีนะ
ใช่น่ารักดี
เฮ้ย หรือว่าจะเป็นสติ๊กนางเงือก เท่ดีนะ โอ้ คนชอบสติ๊กนี่คือใจละลายอ่ะ สติ๊กสีชมพู เอ๊ะ น่ารัก มีเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นชุดคอสตูมแบบเนี้ยใส่กันฝนอย่างเงี้ย น่ารักเนาะ อุ้ยอันนี้น่ารักจัง โอ้เป็นตุ๊กตา อยากได้ โอ้ยปวดขาแล้ว อันนี้ไพ่ โอ้โอ เดี๋ยวเราจะไปเจออันนี้ที่ดิสนีย์แล
ใช่ตัวใหญ่มาก
นด์ โอ้โอ หน้าตา นี่ เหมือนเธอกินแซ่บเลย อยู่นะ เฮ้ย อันนี้น่ารักจัง อุ้ยของชินจังน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ตู้เก็บของ เธอมีถุงเท้าวันพีซด้วยนะ เผื่อเธออยากใส่ มีข้างบนอีกเหรอ โคตรใหญ่อ่ะ
แม่
หนังยางไว้ผมเหรอ ไม่เอา มีสีแล้ว เฮ้ย ศูนย์คือกี่บาท อันนี้ชั้นสาม มีชั้นสี่มั้ยเนี่ย อ๋อเขาปิด
旅行之前逛名创优品，防晒降温不怕热。
น่ารักมาก น่ารักมาก
旅行之前逛名创优品，分装收纳不怕乱。
เริ่มจากตรงไหนอ๋อ มันก็เป็นเหมือนข้างล่างอยู่
名创优品，好好。
น่ารัก น่ารัก
Hello，大家好，我是名创优品全球品牌代言人张子枫，这是名创优。
เธอ ปิดคลิปให้หน่อย
เออคือวันนี้
พูดดังๆ
วันนี้เที่ยวเซี่ยงไฮ้อ่ะก็คือแบบไปแต่ละที่อ่ะแม่งสะอาดมากเว้ยคือมันมีคนรอเก็บขยะอะไรตลอดเวลาแล้วก็แต่ละที่ก็เดินทางอ่ะก็เดินทางง่ายนะถ้าคุณศึกษามาดีอ่ะ
อืม
ต้องเตรียมเตรียมตัวมาให้ดีอ่ะ
อืม
อืมวันนี้ปิดเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ Let's go.
อันนี้คือเดินมาเจอแบบบังเอิญนะ ไม่ได้ตั้งใจมา คือคนนี้พามามั่ว ก็คือแลนด์มาร์คใหม่นะ เขาบอกเป็นเรือหลุยส์วิตตอง ที่ไม่มีหลุยส์วิต